รถกันนะครับ เปิดรถหกล้อนะครับพอดีผมติดป้ายรถจากหน่อย นี่ผมจะมาขับรถสิบล้อกันหกล้อสิบล้อนี่หว่าผู้เดียวขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้ผมสิบล้อผมดิฟไปแล้วสิบล้อติดไหมครับ โอ้หกล้อไม่ไหวจริงๆครับสิบล้อปิ๊บปิ๊บ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ โทษทีครับ โอ้ตีไม่พ้นนะผมเริ่มใหม่แล้วกัน เอ้ผมตีไม่พ้นผมถอยหลังดีกว่าครับ รถกระบะมันมาแล้วผมไปเจอทางนี้นะผมไปแล้ว อันนี้ครับทางนี้ลงเลยอ้าวผมไม่ผิด เอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โชคดีอยู่โอ้รถยังมีร่างอยู่นะบันเน่โชคดีดวงดี
ขอดูเลยนะ
สวัสดีครับผมจะมาขับรถสิบล้อกัน ตอนนี้ผมไปนะเอ้ยอย่าติดเอ้ยเอ้ย
เอาขึ้นรถคันอื่นไม่ได้เหรอ
ไปแล้วนะเอ้ย เดี๋ยวผมไปทางออกมาเอ้ยเลยทางครับเบรกก่อนถอยหลังบีม ถอยหลังครับบีมผมไปก่อนเลย ผมเจอที่จอดรถของผมแล้วอาจจะไปก็ไปกัน ผมไปแอบไปครับจะไปก็ไปกันบีม เอ๊ะช็อต เบอ ไปก็ไปกัน ไปก็ไปกัน ไปก็ไปกันเฮ้ยขอโทษทีครับขออภัยนะเสียงมันดังนิดหน่อยเสียงสาวๆมันดังนิดหน่อยครับ ครับ ขอจบเพียงแค่นี้ครับดูวิดีโอก่อนครับเกมอื่นนะครับโอ้ my god นี่คืออะไรครับ เจ็ดดาวโอ
โปเกม้อนคน
ตอนนี้มันนะมา อภัยเปิดเสียงนิดหน่อยเอามา ติดตามได้ เลิฟยูทีฟิล์มและฟิล์มหัวกระจุก แล้วก็เป็ดเลิฟดีมเป็ดนะครับเลิฟดีมเป็ดดีมเป็ดอะไรเฮ้ยมันจะกี้กันไหมวะ โอ้ เฮียแดก วันนี้ผมจะบอลก็ไปนะครับ Bank Oo มา